สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ช่วงเย็นๆนะครับนัดมีรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งรายการนะครับตัวนี้เป็นยันมานะครับ อี เอฟ สี่ห้าสาม พี นะครับเล่มพร้อมนะครับตัวนี้รถจดปีหกหนึ่งนะครับต้องบอกว่ารถสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นรถไล่นะครับเป็นรถทางเมืองเลยและเป็นรถภูนะครับเป็นรถภูนะครับอันนี้ล้อเหลืองๆเนี่ยไม่ผุนะครับเราล้างน้ำยาเนี่ยออกพรุ่งนี้เดี๋ยวสวยนะครับมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมกันก่อนนะครับยางก็สวยๆเต็มๆครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับพร้อมผานสี่นะครับเป็นผานบุกเบิกนะครับ อ่ารถสวยเลยนะครับยางหลังเต็มดีนะครับยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนยางหน้าก็หล่นๆแล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็ลดให้เปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ ขึ้นสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงหน่อยนะ นะครับ ท้ายสวยนะครับท้าย นะครับก็มีซึมบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับตัวนี้พวกนี้รั่วซึมผมเก็บให้อยู่แล้วนะครับ อ่า เครื่องนิ่ม ติดแล้วนะครับเครื่อง เครื่องดีมากๆนะครับสองแสนหกหมื่นบาทนะครับรถจดปีหกหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดอยากได้ไปทำธกสนะครับสบายๆเลยนะครับยันมาสี่สิบห้าแรงระบบแจ๋วนะครับแต่ดังด้วยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยถือว่าดูแลรักษาดีนะครับถ้ารถมือสอง อ่าสภาพประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใส่เจ้าสไลด์น้อยมานะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจหรือติดตามอยู่นะครับของสวยๆงามๆแบบนี้ผมการันตีนะครับว่าอยู่ไม่นานนะครับราคาก็เบาๆด้วยสี่สิบห้าแรงนะครับตัวนี้สี่สิบห้าแรงนะครับเครื่องยนต์เป็นสี่สูบ Direct Injection ครับ อ่าเป็นเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่าเครื่องยนต์สี่สูบ หมุนล้อหน่อย นะครับล้อก็หมุนปกตินะครับอ่าโอเค ชั่วโมงการทำงาน นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงนะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับห้องโดยสารสวยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นยันมานะครับ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับตัวนี้เก็บงานให้พร้อมนะครับเช็คให้พร้อมนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับราคาเบาๆนะครับเบากว่าสามสิบหกแรงอีกนะครับท่านใดสนใจก็รีบเลยนะครับยกหูได้เลยนะครับตัวนี้การันตีเครื่องเกียร์นะครับเดี๋ยวดูตอนเอารถลงเดี๋ยววิ่งให้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งตัดไปนะครับตัวนี้นะ อ่าเตรียมมารถเอาลงนะครับ อ่ะแล่นให้ให้เบิ้งนะแล่นถอยหลังออกไปเลย ครับตอนนี้ก็กำลังปลดล็อกเบรกนะครับปลดล็อกเบรกนะครับมีตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกเบรก ครับไมล์แท้ชั่วโมงน้อยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับบอกเลยตรงๆว่าสวยมากนะครับตัวนี้สี่สิบห้าแรงนะครับขนาดว่ายังไม่ทันได้ขัดสียังไม่ทันได้ปรับสภาพเลยนะครับ ถอยไปพูดแล้วก็เลียนมาฟังเสียงเครื่องเนี่ย ครับลูกมงลูกหมากนะครับต่างๆนะครับ รถแห้งดีนะครับ ใต้ท้องอ่างนี่ไม่มีรั่วเลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมเลย นะครับ สี่สิบห้าแรงนะครับ ระบบเกียร์เหมือนกับตัวสี่สิบเก้าแรงนะครับ เงียบมากๆยกล้อโชว์ไปหนึ่งครั้ง <laughs> บึกบึนครับหุ่นเขานะครับเฟืองเงียบครับ โอเค เบรกดีนะครับ อ่ะโอเคท่านใดที่สนใจนะครับกับยันมาสี่สิบห้าแรงตัวนี้นะครับแผ่นราคาสวยไม่มีแตกนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้ก็จะมีโอลิงนะครับโอลิงแขนยกเฉยๆครับเป็นธรรมดานะครับที่มันซึมอยู่นะครับท้ายสวยนะครับท้ายสวยมาก นะครับ สนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นยันมาสี่สิบห้าแรงม้านะครับขอบคุณครับ